เอาละไปติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะครับจากกรณีที่จะต้องย้าย 64 ครัวเรือนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวันนี้มีความคืบหน้ามาแล้วครับ ครับอธิบายก่อนนะครับโครงการนี้เนี่ยนะครับเป็นโครงการนะครับของรัฐบาลฮะเพื่อที่จะพัฒนาริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เป็นพื้นที่สันทนาการทางเดินจักรยานเลียบแม่น้ำลานกีฬานะครับแล้วก็เลยต้องการจัดระเบียบ
ครับ
โดยรอบทั้งหมดนะครับซึ่งแนวแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะโดนตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือมาตั้งแต่สะพานพระปิ่นเกล้า
อืม
ยาวมาจนถึงสะพานพระราม
นี่แหละนี่แหละ
7 นะครับซึ่งจะกินพื้นที่ครอบคลุม3เขตนะครับก็คือเขตบางซื่อ
ครับ ครับ
เขตดุสิตแล้วก็เขตบางพลัด
ครับ
นะครับรวมทั้งหมด12ขออภัย12 ชุมชน นะฮะ
อืม
309 ครัวเรือน
ครับ
นะครับมีชุมชนดังต่อไปนี้ฮะ12 ชุมชนนะครับ ชุมชนคลองบางเขนใหม่12 ครัวเรือน ชุมชนวัดสร้อยทอง14 ครัวเรือน
อืม
วัดฉัดแก้วจงกลณี10 ครัวเรือน
ฮะ
เขียวไข่กา21 ครัวเรือน
อืม
สีคราม10 ครัวเรือน ราชผาทับทิม32 ครัวเรือน ศาลเจ้าแม่ทับทิม32 ครัวเรือน มิตรคามนะฮะ1 66 ครัวเรือน มิตรคาม2 55 ครัวเรือน วัดเทวราชกุญชร33 ครัวเรือน องค์การทอผ้า19 ครัวเรือนแล้วก็ริมไซ5 ครัวเรือน
ฮะ
นะ
คือพอได้ชุมชนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็มอบหมายให้กับพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาจะมีองค์กรมหาชนองค์กรหนึ่งก็คือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนไปจัดหาที่อยู่ใหม่ให้กับชาวชุมชนเหล่านี้ที่ต้องย้ายออก
ครับ
เบื้องต้น64ครัวเรือนนะคือผมบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีทางออกเยอะมากแต่เขาเลือกทางออกที่ว่าจะให้ไปที่แฟลตของขนส่งทหารบก
คือ ใช่ฮะคือก่อนที่จะทำอะไรลงไปเนี่ยผมชอบอย่างเขาบอกเขาไปสำรวจความต้องการของชาวบ้านเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
12 ชุมชน300 กว่าครัวเรือนเลยว่าอยากได้อะไรบ้าง
อยากได้ยังไง
ซึ่งชาวบ้านก็มีหลายอย่าง 1. ย้ายไปแฟลตขนส่งสถานบก
อืม
ขอเช่าที่ดินวัดสร้างบ้านขอเช่าที่ดินรัฐซื้อที่ดินเอกชนหาที่อยู่ของการเคหะขอรับเงินเยียวยาได้เดี๋ยวจัดการเองก็มี
เออ มี
นะฮะ
6แบบนั่นแหละ
ใช่ครับ
ฮะแต่ใน6แบบนี้ แบบแรกดีที่สุด ก็คือไปเอาแฟลตของขนส่งทหารบกที่ตั้งอยู่แถวแถวเกียรติกายคือแถวที่สร้างอาคารรัฐสภาใหม่นะฮะ
ครับ
คือตอนแรกไอ้แฟลตเนี้ยเขาตั้งใจที่จะให้ข้าราชการของรัฐสภาเนี่ยมาอยู่ในราคาถูกนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าพอรัฐบาลมีโครงการที่จะต้องเวนคืนที่ดินตรงนี้ก็บอกว่าข้าราชการก็รอไว้ก่อนแล้วกันให้ประชาชนมาก่อน
อืม
ก็เลยขออนุมัติงบประมาณจากรัฐบาล หลายบาทเหมือนกันนะเท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ยยูนิตหนึ่งเนี่ยตกประมาณสัก 400,000 กว่าบาท เอาไปบูรณะซ่อมแซมเอาเท่าที่ให้อยู่ได้
ครับ
ยูนิตหนึ่งนี่กว้างขวางนะฮะ51 ตารางเมตร64 ห้องตอนนี้ว่างแล้วแล้วก็เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นล็อตแรกกำลังจะได้อยู่แล้วทางภาครัฐก็ดีอย่างที่พี่เอกบอกไปคุณผู้ชม คือ 64 ครอบครัวที่พร้อมแสดงเจตจำนงบอกว่าพร้อมแล้วครับอยากย้ายออกไปอยู่เขาพาไปดูก่อน
ครับ
ชอบหรือเปล่า
ชอบไหมจากที่เดิมมาอยู่ตรงนี้
ดีไหมเทียบกับที่เดิมเนี่ยที่นี่ดีกว่าหรือเปล่าพอทุกคนบอกดีกว่าปุ๊บอ้าวเดี๋ยวย้ายมานะแล้วจะได้จัดการรื้อที่อยู่เก่าออกไปเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ต่อไป
ใช่ฮะ
นี่ฮะ
ซึ่งภาครัฐเนี่ยมีเงินอุดหนุนตรงนี้ด้วยนะครับครัวเรือนละ 80,000 ซึ่งไม่ได้ได้เงินได้เลยจ่ายสดไม่ใช่เขาจะมีแบ่งฮะเป็นอุดหนุนที่อาศัยครัวเรือน
ครับ
25,000 พัฒนาสาธารณูปโภคก็คือสมมุติไปปุ๊บน้ำไฟมันยังไม่เข้าวางระบบให้
ครับ ครับ
เฉลี่ยครอบครัวละ 50,000 บาทนะครับแล้วก็งบบริหารจัดการครัวเรือนอีก 5,000 นะฮะไม่ได้จ่ายสดคือถ้าสมมติย้ายไปขนส่งทหารบกตรงแฟลตตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะอุดหนุนเรื่องระบบสาธารณูปโภคให้
ครับ
ค่าธรรมเนียมการเช่า3ปีค่าประกันล่วงหน้าค่าเช่ารายเดือนชาวบ้านจะต้องจ่ายเองนะครับคือ วางให้พร้อม
พร้อม
และจ่ายค่าเช่าว่าอย่างนั้น
ค่าเช่าเดือนละ1,000 บาทนะคุณพันกับอีก1 บาทค่าน้ำค่าไฟออกเองแล้วก็เป็นเรทอัตราปกติแล้วคุณเห็นไหมว่าที่อยู่เก่าเนี่ยคุณผู้ชมครับที่อยู่เก่าเขาอยู่กันลำบากมากตัวอย่างในชุมชนเขียวไข่กาเนี่ยนะฮะคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าแต่ก่อนนะ
ครับ ครับ
แต่ก่อนชุมชนเนี่ย สร้างบ้านเนี่ยมันข้างล่างมันยังไม่ได้เป็นน้ำนะ
ครับ
แต่พออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันเซาะเข้ามา บางบ้านไปอยู่ตอนนี้กลางน้ำแล้วนะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นการรุกล้ำพื้นที่ในแม่น้ำจริงๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยข้างล่างไม่ได้เป็นน้ำนะคุณ ข้างล่างถ้าน้ำขึ้นอาจจะเป็นน้ำแต่ตอนนี้น้ำขึ้นน้ำลงมันน้ำหมดเลย
ครับ จริง ตอนนี้เหมือนเป็นเสาค้ำยันอะไรไว้เนาะ
แล้ว ใช่ฮะแล้วก็อยู่กันแบบต้องบอกว่าโครงสร้างมันไม่ดีจริงๆแล้วก็64ครัวเรือนตรงนี้จะเป็นโครงการนำร่องพอย้ายไปอยู่ปุ๊บแล้วก็จะชวนชุมชนอื่นๆไปดูความเป็นอยู่ว่าย้ายไปแล้วดียังไง
ครับ
แล้วที่ใกล้ๆเนี่ยตอนนี้เขารัฐบาลกำลังจะขยายอยู่นะฮะ ยังมีที่ดินเอกชนยังมีที่ดินราชพัสดุอีกเยอะแยะ
ครับ
คือถ้าสมมติว่า64ครัวเรือนนี้ไปอยู่แล้วสบายเดี๋ยวอนาคตจะสร้างให้แล้วย้ายออกไปให้หมด
ใช่ฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นกรณีตัวอย่างได้อย่างหนึ่ง
ฮะ ครับ
คือน่าจะเป็นไม่รู้ว่าเคสแรกของประเทศไทยหรือเปล่าที่มีการจัดระเบียบอันนี้คือพูดตรงๆไล่ที่ถูกไหม
ถูก
มีการไล่ที่แล้วชาวบ้านดู happy เกือบ 100%
happy มาก
นะฮะซึ่งผมไปอ่านความเห็นมาเขาบอกว่าตอนแรกตกใจมากอ้าว อยู่มาเป็น10 ปีนะฮะ
เออ
แล้วก็ถูกกล่าวหาว่ารุกล้ำแม่น้ำ
เออ
บ้านเรือไม่แข็งแรงก็ตกใจแล้วก็ไม่อยากไป
อ่า
สุดท้ายฮะเขาบอกมีเจ้าหน้าที่นี่
พาไปป่ะ
มาพูดคุย
อืม
มาทำความเข้าใจ
อืม
นะฮะและพาไปดูแฟลตที่รองรับมันก็ดีนี่หว่า
อืมอืม
แล้วก็มาดูเขาชี้ให้ดูเห็นไหม
อืม
น้ำเซาะแรงๆมาทีเนี่ยบ้านล่มเลยนะ
อืม ใช่
คือชี้ให้เห็นปัญหา
ครับ
และเห็นไหมมันทำให้ทัศนียภาพมันไม่ดีจริงๆอันนี้หนึ่งให้เห็นปัญหาก่อน
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
อ้าวแล้วจะไปอยู่ไหนพาไปดูแฟลต
นี่ไง
พาไปดูที่
เออ
เฮ้ยโอเคนี่หว่า
เออ
ก็เลย happy
ย้ายออก ใช่แล้วในห้องเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ
ไม่ใช่ห้องโอ้โหห้องที่ผมอยู่เล็กกว่านี้เยอะเลยนะ
ครับ
คือมีห้องแยกห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวระเบียงโอ้ดีมากเลย
ใช่ ใช่ฮะ
แล้วก็คุณผู้ชมครับที่เราสองคนพูดเนี่ย ใครก็ตามเป็นอาจจะเป็นอาจารย์นักศึกษาที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการพัฒนาริมฝั่งเจ้าพระยา อันนี้เนี่ยย้ายออกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องสร้างนะ
ครับ
จะสร้างหรือไม่สร้างอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้ที่เอามาพูดคือโครงการตัวอย่างสำหรับการจัดหาที่อยู่ใหม่ให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ภาครัฐกำลังต้องการที่จะขยับขยายเอาพื้นที่นั้นมาทำกิจกรรมอย่างอื่น
ครับ
มาสร้างโครงสร้างอย่างอื่นสุดท้ายแล้วที่คุณเห็นในภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามถามว่าชุมชนควรย้ายออกไหมผมตอบเลยว่าควร
ไม่ว่าจะเป็นการรุกล้ำพื้นที่เรื่องความปลอดภัย
นะ ถู
เรื่องทัศนียภาพ
ก ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเอาไปเป็นกรณีตัวอย่างได้
ใช
นะฮะส่วน่อีกกรณีหนึ่งนะฮะคือตรงนี้เนี่ยย้ายเข้าแฟลตไม่น่ายากอยู่แล้วแต่อีกกรณีคือย้ายเข้าไปแล้วปลูกใหม่
ครับ อืม อืม
คือภาครัฐเนี่ยเขาก็เปิด option เหมือนกันนะ
ครับ
ว่าจะให้กู้
อืม
นะฮะดอกเบี้ยต่ำ
อืมอืม
นะฮะ กู้ระยะยาว
อืม
เพื่อที่ว่าอาจจัดหาที่ให้จะปลูกสร้างอะไรกันไปก็พร้อมที่จะรองรับตรงนี้
ฮะ ครับผม
นะฮะ
คือต่อจากนี้ไปนะฮะถ้าเกิดลักษณะการเวนคืนที่ดินแบบนี้อีกเนี่ยพี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งต่อต้านเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยได้โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการนำร่องในการที่จะทำงานกับประชาชนด้วยมีหลาย option ให้ท่านเลือกท่านจะย้ายเข้าแฟลตก็ได้หรือถ้าท่านอยากจะได้เงินก้อนจากภาครัฐ
ครับ
แล้วเอาไปซื้อบ้านเองตามปริมณฑลหรือที่อื่นคุณก็บอกเจ้าหน้าที่รัฐได้หรือถ้าคุณเห็นว่า มีที่ราชพัสดุตั้งอยู่ใกล้ๆหรือมีที่วัดตั้งอยู่ใกล้ๆอยากจะให้ภาครัฐช่วยไปเช่าที่ให้หน่อยแล้วปลูกบ้านให้อยู่ก็ได้อีก
ใช่ครับ
มีหลาย option ให้เลือกขอให้ท่านเปิดหน้าเจรจากับเจ้าหน้าที่รัฐดีกว่า
ใช่ครับ
นะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยชื่นชมทั้งรัฐชื่นชมทั้งชุมชนด้วยเพราะว่าชุมชนก่อนจะย้ายเขาทำอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ ทำอะไรฮะ
เขามีสหกรณ์ฮะ
เหรอ
เก็บเงินสะสมคนละพันเดือนละพัน ก็ได้คล้ายๆกับที่จะต้องจ่ายค่าแฟลตเดือนละพันไง
อ๋อ
เก็บนำร่องเตรียมนำเอาไว้ก่อนจะได้ชินเอามาคนละพันเก็บแล้วเป็นเงินของตัวเองเหมือนเป็นเงินสะสม
เออดี
พอย้ายปุ๊บเราก็จ่ายเดือนละพันอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องอะไรเดือดร้อน
อ้าวโอ้เป็น role model นะฮะสำหรับการโครงการพัฒนาอื่นๆที่จะเกิดขึ้น
เนาะ ฮะ ใช่ครับ
ภาครัฐกับประชาชนจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างเข้าอกเข้าใจนะฮะ
ใช่ครับ